เคียนทองตะเคียนทองค่ะ
ที่ สำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครมาที่งาน
ตรงอันเนี้ยมีเยอะอันเนี้ยมีเยอะนะคะเนี่ยค่ะ
GreenDay นะครับที่
ตะเคียนอย่างเดียวไหมอ่านี่ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดนะครับ
แล้วไม้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยเป็นไม้เนื้อแข็ง
ที่หนองจอกนะฮะตอนนี้ก็เราก็เอา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้นไม้มาแจก นะครับกับ
เราก็เลย
เกษตรกรในวันนี้นะครับ
หนึ่งในสามของประเทศ เพราะว่าเราเป็นอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักของประเทศไทยเนาะก็คือหนึ่งในสามถ้ามาทำอาหารเกษตรคมนาคมนะ
อุตสาหกรรม
รถยนต์อ่าอุตสาหกรรม
เอาเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ยังไงสิ่งนี้ไม่ได้เราก็ร่วมร่วมใจกันเนาะในการลดปัญหาฝุ่นละอองไม่ใช่ปัญหาระดับประเทศนะระดับชาตินะคะตอนนี้ระดับชาติเขาก็เริ่มเอาปัญหาเนี้ยมาเป็นปัญหา
ใช่ครับ
จากการจากการการส่งออกนำเข้าเนาะ
ใช่ครับใช่
เป็นภาษีด้วย
ที่ ใช่คืออย่างล่าสุดนะครับเอ่อกรุงเทพมหานครของประเทศไทยนะครับติดอันดับ เอ่อมลพิษทางอากาศหรือค่าฝุ่นละอองเนี่ย
พี่เดีย
ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณอันดับสิบสามสิบสี่ของโลก
วันนี้เกิดการเกี่ยงกันแล้วครับอ้าววันนี้วันนี้มาทำอะไร
ไม่ใช่ของโลก ไม่ได้โทษ
วันนี้สำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครของเราก็มาแจกกล้าไม้ค่ะ
เราไม่ได้คราวนี้ไม่ได้โทษว่าเรา
อ่าแล้วกล้าไม้นี่เราได้มาจากไหนครับเนี่ยมา
เราได้รับความอนุเคราะห์จากศูนย์เพาะชำกล้าไม้ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะอำเภอบางคล้าค่ะ
โอ้ โอ้ต้องขอขอบคุณศูนย์กล้าไม้มากเลยนะเพราะว่าเราก็ได้ถึงว่ามาให้
ไม่
แบ่งปันกับ
ก็
ใช่
ชาวบ้านและเกษตรกรเนาะจะได้แบบว่าพื้นที่สีเขียวใช่ไหม
ค่ะ ใช่
วันนี้เราอยู่ที่งานอะไรครับ
งาน GreenDay ค่ะของสำนักงานเกษตรกรุงเทพพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะเป็น
พูด
อืม
งานเอ่อเกี่ยวกับการรณรงค์การลดการเผาเอ่อตอซังเอ่อเพื่อเอ่อ
ก็ไม่
รณรงค์การปลูกพืชใช้น้ำน้อยอะค่ะ
อืม
ค่ะวันนี้เราก็เลยเอาเอ่อกล้าไม้มาแจกให้กับเกษตรกรด้วย
เดี๋ยว อีกสักครู่นะพี่พีทเนาะเดี๋ยวเราจะเข้า
วันนี้เรามีต้นอะไรมาแจกเกษตรกรบ้างครับเนี่ย
สู่ช่วง
เอ่อมีตะเคียนทองมะค่าโมงปาล์มน้ำพุ
พิธีการที่เปิดนะวันนี้เนี่ยเรา ก็ได้รับเกียรติ
ไป
ค่ะ แล้วก็
ประธานในพิธีนะ
อ่า
มีเอ่อ
ครับผู้ในการ
ขี้เหล็กค่ะ
เขียนจบนะครับ
มีมะกรูดด้วยค่ะ
คุณนางสาวยุวรุษพรหมาวันนี้มาเป็น
ค่ะแล้วก็มีหูกระจงด้วยค่ะ
ทีมงานและพี่เลี้ยงเราด้วยนะ
มีทั้งไม้ใหญ่แล้วก็เอ่อพืชผักสวนครัวค่ะเป็นมะกรูดเนาะ
มาถึงงานแล้วนะคะที่เป็นแล้วค่ะเบรกนะ
อืม
เชิญด้านหน้านะครับจะได้
นั่งเก้าอี้ เป็นแถวหน้านี้ไว้แถวนึงเนาะเดี๋ยวให้ทาง
เช้าเช้านี้กิจกรรมเขามีอะไรบ้างครับที่งาน
เดี๋ยว
GreenDay เนี่ย
ก็เช้านี้ก็ตอนนี้เกษตรกรกำลังเริ่มลงทะเบียนกันค่ะเพื่อ
นะครับเดี๋ยวเชิญพี่เกษตรกรทุกท่านนะครับมาบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ
เดี๋ยวจะมีการเข้าฐานให้ความรู้ต่างๆที่
เรา ว่างๆหรือว่า เพื่อใหม่นะวันนี้มีผู้ช่วยมาจากภูเก็ต
สำนักงานเกษตรพื้นที่เขาจัดเตรียมไว้ค่ะแล้วก็มี
อืม
เราเกียรติมาจาก
หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับด้านการเกษตรเนี่ยจะมีการให้ความรู้แล้วก็มีของต่างๆมาแจกให้กับเกษตรกร
หน้าเวทีเนาะ
ใช่
ค่ะ
พร้อมกับ
ตอนนี้ก็กำลัง
อ่า
ครู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ช่วงของ
ลงทะเบียนกันอยู่ค่ะ
ไหนต้นเนี้ยไหนชี้หน่อยว่าต้นไหนมีอะไรบ้างดูยังไงครับต้น
พิธีเปิด
อันนี้ก็
เล็กๆเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าต้นอะไรบ้าง
ใบเล็กๆแบบนี้ก็คือขี้เหล็กค่ะ
วินาทีเนี่ย
อันนี้ขี้เหล็ก
อย่างคุ้มค่าที่สุดแล้วก็จัดส่ง
ขี้เหล็กที่เรามาทำแกงเนาะ
ให้ทุกที่ทุกท่านมากก็ได้ส่ง
ใช่ค่ะขี้เหล็กที่เรามาแกง
อ่า
ต้นแบบนี้ แล้วก็จะมีเอ่อมะกรูดมะกรูดจะต้นจะต้นเล็กนิดนึง
ด้านหน้าบ้านนะครับ
นี่
มะกรูดนี่ดูยังไงครับดูที่ใบเหรอ
ใบใช่ค่ะ มันยังเล็กอยู่ แต่ว่าใบมันอาจจะไม่สวยมาก เพราะว่าต้นมันเล็กอะค่ะ
อืม
เราเราขอขอพยายามขอมา เพราะว่าเกษตรกรเราก็
เชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่มาถึงแล้วลงทะเบียน
น่าจะชอบพืชผักสวนครัวด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นมะค่าโมงค่ะ
บริเวณ
มะค่าโมงนี่ไม้ยืนต้น
เป็นไม้ใหญ่ใช่ค่ะ ไม้ยืนต้น ลักษณะต้นกับใบก็จะเป็นแบบนี้
อืม
นะคะ แล้วก็จะมีอ่า อันนี้ปาล์มน้ำพุค่ะ ปาล์มน้ำพุที่เอาไว้เอ่อปลูกประดับตกตกแต่งสวนนะคะ
โอ้นี่ตอนนี้ต้นต้นไม่ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้ยังเป็นต้นเล็กอยู่
แต่ปลูกมาแล้วก็ต้นจะไม่ใหญ่เนาะ
เอ่อ
สูงไหม
สูงค่ะสูง
หรอ
แต่ว่า แต่ว่าไม่ไม่ใหญ่มากคือจะเป็นต้นสูงชะลูดขึ้นไปใช่ค่ะเหมาะกับเอ่อปลูกตกแต่งสวน
เหมาะกับสวน ถึงแบบว่าชั้นสองไหมอย่างเงี้ยถึงไหม
น่าจะถึงนะคะที่ที่หนูเคยเห็นใช่
อ๋อเหรอ อ๋อ
ปลูกดีๆก็สูงค่ะ
เนี่ย
อันนี้ก็จะมีเอ่อมีหูกระจง
อ๋ออารมณ์ประมาณนี้
หูกระจงค่ะ อ่าเออเนี่ยถ้าถ้าสูงแล้วจะหน้าตาแบบ
อืม นี่ end product แบบนี้โอเค
อันนี้หูกระจงค่ะ
โอ้กระจงอันนี้ ไอใบมันจะร่วงเยอะใช่ไหมครับ
ใช่
ปัญหาคือใบร่วงเยอะแต่ว่ามันโตเร็วนะ
สวยสวยค่ะแล้วก็ทรงพุ่มสวยด้วยของหูกระจง
สวยโตเร็ว
มันจะเป็นชั้นๆขึ้นไป
อื ม
แล้วก็จะมีเอ่อตะเคียนทอง
อ่ามีมะกรูดนะครับ
ตะเคียนทอง มะกรูดมีค่ะ
อ่าโอเคตอนนี้ดูแล นี่ก่อนก็ได้ครับแนะนำเผื่อเขาจะขออะไร
ลงทะเบียนรับกล้าไม้ค่ะ เราเราคละเราคละไว้ให้แล้วค่ะว่าเอ่อแต่ละถุงหนึ่งมีกี่ชนิดอะค่ะ เราคละไว้ให้หมดแล้ว ใช่ หรือใครหรือใครอยากได้เอ่อชนิดไหนเป็นพิเศษเราก็ก็แจ้งแจ้งเรามาได้ เดี๋ยวเราสลับให้
ครับก็ขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับ
ถุงหนึ่ง หก หกต้นค่ะหกเจ็ดต้น
คุณยุวนุชนงทุมมานะครับผู้อำนวยการเขตหนองจอกนะครับก็
<laughs>
เดินทางมาถึง
ค่ะ
บริเวณงานเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวจะเข้าในช่วงของ
ไม้ไม้ใหญ่ก็มีนะคะมีพวก
พิธีการนะครับพิธีเปิดงาน
หูกระจงตะเคียนทองมะค่าโมงอะค่ะ
เวทีรณรงค์สร้างการรับรู้และการเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่า
เป็นไม้ใหญ่ก็มีค่ะ
GreenDay นะครับก็
อ่าปาล์มน้ำพุนี่ปาล์มน้ำพุแบบ
ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญพี่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวแจ้งแจ้งทางด้านนั้นได้เลย
มาบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับเพื่อเข้าร่วมแล้วก็เป็นเกียรติในงานที่เปิดในวันนี้นะครับ ครับแล้วก็เรียนเชิญนะครับ
หน้าสวน
หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานทุกท่านนะครับบริเวณ ด้านหน้านะครับเก้าอี้ด้านหน้าบริเวณเวทีเปิดนะครับเรียนเชิญนะครับ ภาคส่วนเลยนะครับผู้หน่วยงานเลยนะครับเรียนเชิญนะครับ
เก้าอี้แถวหน้าของเรานะคะ
ครับเรียนเชิญนะครับทางหน่วยงานนะครับเจ้าหน้าที่นะครับทุกท่านที่มา
รวม รวมได้ทุกต้นครับ
ร่วมออกบูธในเทศกาลในวันนี้นะครับบริเวณเก้าอี้ด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับผม
อ่าคนละถุงครับ ได้ได้ครบทุกอย่างเลยครับ การมีมะกรูดด้วย มะกรูดมันจะต้นน้อยหน่อย มันเพาะเม็ดเพาะเมล็ดแต่ต้นเล็ก ได้ครบ หยิบแล้วครับคนละถุง
ครับ พี่พี่เกษตรกรท่านใดที่ยังไม่มีที่นั่งนะครับบริเวณด้านหน้านะครับยังมีที่ว่างอยู่นะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับผม
โอ้โห
นะครับแล้วก็เรียนเชิญนะครับ หน่วยงานนะครับหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ
อ่ะหัวหน้าจอย
ค่ะ
ไปเข้าร่วมพิธี หัวหน้าจอย
ฟังเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตกลงแตงโมเราผ่านไหมครับแบงคอกจีครับ
ผ่าน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พูดหน่อยครับตกลงคุณภาพเราโอเคใช่ไหม
มาหนูขยับพี่เดียขยับมา
อะไรฮะแตงโม
ไม่ แตงโมเราอ่ะแตงโมของอบจ
โอเคโอเคโอเคฮะเพราะว่า
ครับ
เอ่อหลายหลายหลายในในในกระทรวงหลายหลายหน่วยงานเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องเรื่องการ อ่าปลูกพืชใช้น้ำน้อยหลังนา นะฮะอันนี้ เมื่อให้ความสำคัญเนี่ยมันก็ต้องตามมาด้วยในเรื่องกระบวนการการผลิตนะเมื่อมันมัน
ครับก็ตอนนี้นะครับ
มันก็ต้อง ปลอดภัย
ในพิธีนะครับนางสาวยรัตน์นงพรหมานะครับ
ถ้าไม่ปลอดภัยนี่ก็ เอ่อจะมีปัญหาเรื่องของการตลาดแน่นอนนะ
ผู้ในการเขตหนองจอกก็ ด้านหน้าเวทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้ท่านประธาน
ปลอดภัยใครปลอดภัยคนปลูกหรือปลอดภัยผู้บริโภค
คู่นะครับ
ปลอดภัยทั้งคนปลูกทั้งผู้บริโภค
ระหว่างรอ ก็ขอเชิญนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน
อ่า อันนี้ พอ
บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับเพื่อ
พอ การตลาดมันเดินได้
ร่วมเป็น พิธี
โดยการสนับสนุนหลายๆฝ่ายแล้วเนี่ย
ใน แล้วก็ เรียนเชิญนะครับหน่วยงานทุกภาคส่วน
เอ่อ มันก็ทำให้เกิดการวางแผนในเรื่องของการผลิต
บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ
ตอนนี้ การผลิตเนี่ยมันจะมีการผลิตที่ ที่เสิร์ฟให้ ต่อเนื่องนะ นาแทนที่ว่ามันจะมีแปลงเดียวก็เริ่มเริ่มเริ่มทำ
ก็ ก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีอย่าง
หลายๆแปลง
ครั้งหนึ่งนะ
โดย
วันนี้นะครับ
โดย สับเวลาไปเรื่อยๆแตงโมจะมีจะมี
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เวทีรณรงค์
ก็หมุนเวียน
มี
สร้าง
ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ขาย ใช่จะมีขายถึงเดือน
รู้ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
พฤษภาคมเลย
อ๋อ
อ่าในปีนี้
ครับผมนะครับนายธนาวุฒิก็
รับรองได้ว่ามาลำไส้ติ่ง
การส่วน
มีแตงโมรับประทานแน่นอน
ขาดยากนะ
อ่า
ขาดยากขาดยากเพราะว่า
ที่ที่ผ่านมาคนก็บอกว่าแตงโมมันก็โอเคใช้ใช้สารเคมีด้วยทำให้
เราทั้งสองคน ก็รับหน้าที่ในส่วนของพิธีกร
ครับ
มันหวานแต่ว่าเขาสงสัยว่าเอ๊ะมัน
ครับเดี๋ยวอีกสักครู่เข้าสู่
จะปลอดภัยไหมทีนี้เรา
ระหว่าง
มีเจ้าที่มาตรวจแบงคอกจีแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วฮะ
ผลผลของแบงคอกจีออกยังครับ
ที่มาที่ไปแล้วก็
อะไรนะ
ผลการตรวจสอบของแบงคอกจีออกแล้วยังครับ
เออน่าจะออกแล้วนะฮะเพราะว่ามันมันพวกนี้มันมันเอ่อนานไม่ได้
อ่าเร็วเนาะโอเค
อ่านานไม่ได้ต้องเร็วฮะ
ก็ยืนยันได้พูดบริโภคว่าแตงโมเราหวานแล้ว
สร้างรู้
ไม่มันปลอดภัยด้วยนะไม่ใช่
การเรียน
ใช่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 แล้วใช่แล้วครับ
ว่าหวานอย่างเดียว
เราก็วัตถุประสงค์
ถ้าไม่หวานเดี๋ยวสภาเกษตรก็
ขึ้นมา
มีส่วนด้วย
ก็เพื่อ
แล้วท่านผู้ใหญ่ชาติทำไมไม่ปลูกบ้างแตงโมปลูกเองไหม
ชุมชนเกษตร
ผมคิดจะปลูกแต่พอดี
เพื่อป้องกันแล้วก็แก้ไข
เอ่อใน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 การ
ปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรนะครับและที่สำคัญอย่างนึงคือ
ปลูกเนี่ยมันไม่ไม่ง่ายที่คิด
เพื่อส่งเสริมการบริหารจัดการพื้นที่การเกษตรด้วยการปลูกพืชใช้น้ำน้อยนะครับในส่วน
นะหนึ่งเราต้องใช้ทุนสูงสองเราต้องใช้ เอ่อการจ้างงานที่ที่เอ่อค่อนข้างที่จะเยอะ
อย่างที่ทราบนะครับในปัจจุบัน
อ่
นะครับ
ประเทศไทย
า
แล้วก็มันมีความเสี่ยง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน
ในเรื่องของของการลงทุนเนี่ย
ภาคนะครับ ประสบปัญหาหมอกควัน ปกคลุมแล้วก็เรื่อง
ถ้าเกิดผิดพลาดไปเนี่ย
มลพิษทางอากาศเป็นประจำทุกปี
เอ่อมันก็จะทำให้ให้
โดยในส่วนของพื้นที่โลกนะครับ
ให้เกิดอะไรอ่ะ
ก็มาจากสาเหตุการเผา
เรียกว่าเจ๊งอะแหละว่า
ก็
ในพื้นที่
ง่าย
สรุปว่าคนที่ปลูกที่ผ่านมาเขาเซียนแล้วใช่ไหมเขา
ป่าแล้วก็ ในรวมถึงพื้นที่เกษตร
ๆเขา
คือปัญหาดังกล่าว
เขา
ต้องดูแลอย่างดี
เอ่อเขาดูแลอย่างดีแล้วเขามี
กระทบต่อสุขภาพ
มีประสบการณ์เยอะแยะ
ประสบการณ์ เอ่อถ้าเกิดว่ารายใหม่ที่จะจะไปทำเนี่ย
ประชาชน และในส่วนของเศรษฐกิจเป็นอย่างมากนะครับรวมทั้ง
เราก็ต้องศึกษาทุกขั้นตอนว่า
ส่งผลเสียต่ออาชีพการเกษตรโดยตรง
เอ่ออย่างนี้อย่างนี้เราทำได้ไหมเอ่อ
เช่น ในเรื่องของการ
อืม
ถ้าเราทำไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงอะไรเงี้ย
ทำให้ดินเสื่อมโทรมครับหรือว่าการขาด
ครับ
เอ่อมันมันมีองค์ประกอบเยอะนะฮะ
ความอุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้ต้นทุน
คือเรื่องบางเรื่องบางคนนะเก่งแต่ทฤษฎี
การผลิตเนี่ยสูง
อ
อย่างเดียว
ขึ้นนะค่รับ
า
แล้วก็
มันต้องปฏิบัติด้วยและให้
ผลผลิตที่ได้
เออ
สอดคล้องกับความเป็นจริง
ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น
ใช่
ครับ
นะครับ ในการนี้เนี่ย
เวลาเวลามีปัญหาเนี่ยต้องสามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นได้
ทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับแล้วก็มีการรณรงค์แล้วก็
โดยใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาแหละ
เรื่องของการส่งเสริมการอยู่
ใช่ใช่ใช่
ประมาณเนี้ยนะ
พื้นที่การเกษตรตลอด
ที่เราเห็นเราก็โอ้โหได้เป็นล้านเลย นะทำทำ
เออ
แล้วก็ในส่วนสามเรื่อง
แตงโมยี่สิบไร่เนี่ย
ที่เรา
เท่ากับทำนาไปยี่สิบปี
เน้นย้ำก็คือเรื่องของด้านเศรษฐกิจนะครับ
อ่า
เราก็จะเน้น
มันมันถึงขนาดนั้นเลยนะ
เรื่องการแปรรูปวัสดุเหลือใช้ภาคการเกษตรนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่
แล้วก็ มันดูแล้วมันก็จริงนะแต่ว่าไอ้คนที่ไม่เคยทำล่ะแล้วไปทำเนี่ย
มีมูลค่านะครับ แล้วก็ สร้างรายได้และก็ช่วยเหลือแก่ชุมชนนะครับทั้ง
เกิดเราไปทำแตงโมยี่สิบไร่เท่ากับเจ๊งนาไปยี่สิบปีเนี่ย
ระบบ การย่อยหรือว่า
ยี่สิบปีก็
มันมัน
นะครับการเผานำวัสดุ
สวัสดีครับท่านสมาชิกสภาเกษตรเรานะ
ดีครับ เออ
เพื่อลดต้นทุน
พูดง่ายๆว่าเงินดีจริง
เออ
ยกระดับ
แต่ก็
เออ
คุณภาพชีวิต
ต้องมีความรู้
มีความรู้มีทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์แหละ
ใช่แล้วใช่แล้วอ่า นะ
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง
ในการกระทำ
ประสบการณ์นะก็
ของด้านสิ่งแวดล้อม
คือ
ครับเรื่องของการบริหารการจัดการพื้นที่การเกษตรครับ
เอ่อ คิดว่าถ้า มันมันไม่เหลือบาผ่าแรงนะถ้าเกิดว่าคนสนใจ
ลดการเผาสิ่งเหลือใช้ต่างๆนะครับแล้วก็ลดปัญหามลพิษ
นะ ไม่จำเป็นต้องทำเยอะถึงขนาดนั้นเราทำแค่ไร่สองไร่เพื่อเป็นการ
ที่เกิด ก่อให้เกิด
เรียนรู้เรียนเรียนรู้ไปก่อน
เอ่อศึกษา เอ่อเรียนรู้ไปก่อนเนี่ยมันก็ทำได้นะฮะ
ซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือว่าออกไซด์ของไนโตรเจนเป็นต้น
แต่แต่มีอยู่อย่างหนึ่งนะที่เรื่องเกษตรเนี่ย ก็คือเราทำอะไรกับเขาโดยเฉพาะพวกแตงเนี่ยนะ
แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับเรื่องของด้านสังคมนะครับ ที่เรา
มันไปพักละ
เน้นย้ำแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่การมีส่วนร่วม
พักค้างอ้างแรมที่ไหนไม่ได้ มันต้องอยู่กับเขานะอยู่ทั้ง
นะครับที่
อย่างอย่าง
เอ่ออยู่
ดูแลเรื่องของการบูรณาการ
ก็บอกเหมือนอย่างกับลูกอ่อนเลยอะเนาะ
อยู่ทั้งวันอยู่ทั้งคืน
ลูกอ่อนเลย
ความเครือข่าย
นะ คนงานก็ต้องพร้อมอยู่ตลอดเวลา
ความร่วมมือด้านเกษตร ความเข้มแข็งของชุมชนนะครับ
นะครับ
แล้วก็บทบาทภารกิจในการส่งเสริมก็ถ่ายทอดองค์ความ
มันมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็โดยเฉพาะไอ้เรื่องโรคแมลงเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร
ระหว่าง
ก็สรุปแล้วทุกอาชีพเนี่ย
ก็คือ
ส่วนทางด้านการเกษตร
ต้องเอาความ
ใช่ใช่
การผลิต
ใจใส่ตลอดเวลาเลยนะ
ตลอดจนการ
ใช่ใช่
อืม
แวดล้อมนะครับเพื่อให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง
ครับท่านชัยณรงค์ใช่แล้ว
บางอย่างเนี่ยโอ้โห
อ่า
นำไปสู่การกำหนดแนว
แย่
ครับ
ปลูกแตงต้อง
ทางการ
แต่แต่เขาไม่ไม่หวงนะเขาไม่หวง
ดูแลมันลูกอ่อนละ
เครือข่าย
วิชา
อืม
นะใครใครอยากจะ
เกษตรกรแบบเต็มด่วน ที่สุดนะครับเป็นการกำหนดเป้าหมายแล้วก็ร่วมกัน
ทำงานด้านเนี้ย เราไปศึกษากับเขาเนี่ยเขาก็ยินดีถ่ายทอดให้
เพื่อให้บรรลุ เป้าหมายการพัฒนาการเกษตรของชุมชนได้
นะ เอ่อผมก็เคยไปถามแล้วก็ถ่ายทอดให้แต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถทำได้
นี้ก็เป็นในส่วน ที่มาที่ไปนะครับในส่วนของ
นะเพราะว่า
การแล้วก็วัตถุประสงค์ต่างๆที่เรา
องค์ประกอบของเรายังยังยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม
มีเวทีรณรงค์
ครับ
ได้ครับขอบคุณมาก
การสร้างรับรู้
นะครับผม
ครับผม
และการเรียนรู้
ครับ
เดี๋ยวไปที่บ้าน
ที่เป็นนี้กับชุมชนขึ้นมา
ตอนเล็กๆอยู่ที่โรงเรียน
ได้
ครับ
ได้ได้ขอบคุณมากมาก
ความร้อนมาแล้ว
ให้ให้เด็กๆมาที่
นะครับใน
ใหญ่
นี่ได้เลย
ส่วนของลำดับ
อ่าได้
ความร้อนมาแล้ว
ต่อไปนะครับผมขออนุญาตนะครับ
มาจองไว้ก่อนได้ป่ะ
ได้
เข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดงาน
เลือกได้เลย
แล้วมันเรื่องนี้อ่ะ
นะครับ
พี่